อันนี้ part 2นะต่อจากเมื่อกี้เลย ขายพวกปรินเตอร์ไว้ก่อนไปตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็วางตัวพวกนี้ไปนี่แหละ บอกกันเลยฟิวเจอร์ เองทำได้ดีมาก มันถึงมันเป็นตัว mythic ก็แบบว่ามันก็โจมตีมันก็ดีนะเป็น mythic ที่โคตรดีเลยก็ว่าได้ควรมีทุก ผมเคยมีมันแบบว่าเป็นเหมาะมากอ่ะมันเป็นตัวละครที่ดีเลยอ่ะ สายดีก็เล่นได้ บอกได้เลยครับ ว่าผมจะวางตัวพวกนี้ไว้ประมาณกี่ตัวดีไม่รู้ ฟิวเจอร์เนี่ยวางไว้เยอะหน่อยประมาณ5ตัว ประมาณ แบบว่าขายตัวนี้แล้วขายตัวนี้ตัวนึงตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ผมอยากทำป้อมดักหินนะเพราะป้อมดักหินนี่แบบโคตรดี คือใช้การ stun เป็นหลักอ่ะก็คือการ stun เป็นป้อมอ่ะ สูตรของผมง่ายๆครับ หาตัวอะไรก็ได้ที่มันช่วยดูรักษาคุณได้ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ Lucky Speakerman เมื่อคุณเจอหินก็เป็นป้อมใช้วิธีนี้นะครับ ป้อมดักหินหรือไม่ก็คุณไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะมันอาจจะทำให้คุณนั้นน่าเบื่อ สาม 3,000 เท่าไหร่ ขายไป3,000 10,000อีกประมาณ ดู24ประมาณอีก2,420 บาทเอง2,420 บาทเอง ไม่ขนาดนั้น อ๋อผมจะวางหอป้อมดักหินไว้ตรงนี้แล้ว ป้อมดักหินน่าจะจัดการได้ง่ายนะ เพราะแค่ตัวพวกนี้ ก็คือ stun ใส่ใครก็โดนไปด้วยเลยนะ stun ใส่ใครเนี่ยถ้ามัน stun ใส่ตรงเนี้ย มันก็จะโดนเพื่อนรักษาอีกแล้วก็จะ stun ไปตรงนี้อีก นี่ไงแผนที่ฉลาดที่สุดในโลกครับฉลาดโคตรฉลาดเลยผมเนี่ย และนี่คือวิธีการ ไปเวฟที่เก่าที่สุด ประมาณ400 โอ้โหแบบนี้ไวมาก อันนี้ท่านผู้ชมบอกให้เลยครับว่าคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากเลยครับ เดี๋ยวถ้าผมเล่นด่านนี้เสร็จเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะไปเล่นแอปปี้โหมดก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะที่มัน อันนี้1 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมอันนี้ผมเล่นมา1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เว็บที่67โอ้ เล่นโคตรนานเลย อันนี้ตั้งใจกว่าอีเวนต์ดิวอีกนะเนี่ย โอ้โหบอสเทรดนี่มัน money wave ของจริงผมชอบมากเลยพวก money wave เนี่ย โคตรคุ้มค่าแบบให้ตังค์โคตรเร็ว เดี๋ยวลองทำไมมัน bug แปลกๆวะ ไม่เป็นไรแค่ตัวพวกนี้มันกระจอกกระจอกสบายสบายสตาร์ชิล ตัวนี้ อัพให้มันเลย แล้วก็บูม ก็คันไปเลย อ๋อ บอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าไอตัวนี้แหละสายโหดจริง นี่มันรวมทีมบอสทอยเล็ตชัดๆเลยเนี่ย นี่มันเอาแก๊งบอสทอยเล็ตมาสู้เนี่ย ถ้าไอ้กิจมามันก็น่าจะ stun ตรงแถวนี้แหละ มัน stun เสร็จปุ๊บมันก็จะมา stun ตรงนี้ต่อ มันก็คือ ป้อมดักจิตนั่นแหละ เคยใช้และเคยใช้ตั้งนานแล้วด้วยป้อมดักจิตเนี่ย ป้อมดักจิตนี่ของมันโคตรดีครับท่านผู้ชม ป้อมดักจิตคือโคตรดีเลย หลอนใจก็คือเอาตัว Lucky Speakerman มาไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้มีวงเขียวก็พอ หรือไม่ก็ป้อมแบบว่าให้แบบไอ้พวกตัว stun อะเป็นเป้าอะไรเงี้ย ผมคิดว่า wave 70น่าจะแตกอะเพราะแบตผมจะใกล้หมดแล้ว แบตเหลือ 54 ฉันจะตามดูนาย ฉันจะเฝ้าดูนาย และฉันจะเกยตูดนาย ไม่ใช่ละ เนี่ย ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน 12 ล้านก็มาดิไอ้กาก โอ้ นี่มัน Small Mutant Toilet นี่หว่า มันยังโหดกว่าไอ้ตัวที่เป็นหมูนี่ คิดว่าเราน่าจะตายตรงนี้ด้วย แต่ขอเอาคิวเวฟไปถึง 70ก่อนแล้วกัน ผมตั้งใจก็คือขึ้นไป rank ใหม่ง่ายๆ โอ้โห ขึ้น rank ใหม่ให้เร็วที่สุด เล่นมา 1 ชั่วโมง 2 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ โคตรนานนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมตั้งใจทำอย่างมาก ผมตั้งใจทำให้ท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับเนี่ย โคตรตั้งใจทำเลยอะ นี่ผมใช้ Godly นะ แบต ผมตั้งใจโคตรเล่นอะตอนเนี้ย เป้าหมายของผมก็คือให้ท่าน ก็คือการที่มีท่านยูแมนมาครอบครองรหัส ผมคิดว่าน่าจะโอกาสเป็นศูนย์อะ เพราะดูสภาพโทรศัพท์ผมเล่นในโทรศัพท์ก็น่าจะไม่ไหวแล้ว และอีกอย่างก็กลัวเน็ตหลุด กลัวเกมค้าง Giant Turkey เออ ก็มาดิ ก็มาดิวะ จะ Godly หน่อยเป็นไง ตัวที่พี่คชาเคยมีอะ มาจัดการกับเองอะ โอ้ เรียบ อ้าว อ้าว กับดักจิตใช้ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ เออ ไปนี่ว่า อันนี้มันใช้สำหรับกับดักจิตล้วนๆ บอสเทอร์กี้หรือบอสกวนตีน สงสัยต้องเจอโตนิเม อิเซกาเรกาเรตาเรโตนิเมแน่นอน 22 ล้าน โอลีชีส นี่มันบอสที่โหดที่สุดสำหรับอ้ายนะเนี่ย ไอ้ wave ก่อนหน้านี้แบบ ไปโคตรไกลมาอยู่ตรงนี้เนี่ย แบบมันมาอยู่ตรงนี้ยังมีที่วาง godly ไว้ตรงนี้อะ โอเคผมน่าจะตายตอน wave นี้แหละ ขอให้ wave นี้มันตายไวๆแค่นั้นแหละขอให้ wave นี้มันจบไวๆเพราะแบตจะหมดแล้วอ้ายอยากจะไปทำคลิปพากย์เนี่ยคลิปแต่เลย50อ๋อบอกเลยว่าผม spoil ไปเลย คลิปใหม่ของผมคลิปต่อไป จะเป็นคลิปพากย์อย่างแน่นอน ภายในวันนี้นะ คลิปพากย์ของดอมสตูดิโอตอนที่42ตัวอย่าง มันน่าจะมันน่าดูอะท่านผู้ชม บอกเลยว่ามันแน่มาอีเวนต์เตอร์กี้โอ้ไม่ มัน lag เกินไม่น่าเล่นเลย เป็นไงโทรศัพท์รุ่นเรา โอ้ไม่นะ บอสเตอร์กี้มาแล้ว เราควรจะจัดการยังไงดี ไม่เป็นไรมี godly อยู่ godly เยอะมาก godly ไม่รับเลยโอ้ lag โคตร lag โคตร lag เอาต่อขึ้นแล้วก็เอามือขึ้นแล้วมือขึ้นแล้วหนึ่งสองสามมันก็เรียกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด godly เจ็ดไม่ใช่เอาใหม่หนึ่ง เอ้ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกตัว โอ้ creature เยอะหกตัวนะ เฮ้ยคิดมาไม่น่าสิปเอ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยเออมันจบแล้วทีนี้เออไปถึง wave ที่69เขาตายเพราะคิดไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยมันก็มาเอาแคปโลไปเลย นี่คือ wave ที่ผมตั้งใจที่สุดในโลกเลย กดไว้ก่อนเลย เออ มาโคตรไกลอะ ตั้งชั่วโมงหนึ่งเลยนะ เซตไอก็ตึงเกิน พอปิดท้ายว่าอยากรู้อยากสงสัยมาตลอด ขายตัวพวกนี้ทิ้ง อยากรู้ว่าโอ้30,000ด้วยเหรอ อันนี้เราสงสัยนะเท่าไหร่เนี่ยอู้หลักแสนแล้วแป๊บเดียวหลักแสนแล้ว อยากรู้เหมือนกันว่าเราขายทั้งหมดมันจะได้เท่าไหร่ ขายทั้งหมดมันจะได้กี่บาทเอ่ย รวมค่ามันก็เยอะแล้วอะ มัน เงินเดือน เมื่อคุณเงินเดือนออก โอ้ เงินเดือนออกโคตรเยอะเลย200,000 บาท โอ้ มันจะ300,000ไหมเนี่ย มันจะถึง300,000ไหม ถึง300,000ครับ โอ้ดูก่อน พวกนี้มันเหรอ อ๋อไอ้พวกนี้ อุ้ย300,000กว่าบาท ถูกโอนมาโคตรเยอะเลย โคตรรวย เอาละครับท่านผู้ชม ขอคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ จบเพียงแค่นี้แหละ bye bye sigma ใหญ่เย่เย่วัยรุ่นนะ sigma ใหญ่ sigma ใหญ่ sigma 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 ใหญ่ sigma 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 ใหญ่ sigma ใหญ่เย่เย่ sigma ใหญ่เย่เย่ sigma ใหญ่ sigma ใหญ่ sigma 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 ใหญ่ วัยรุ่นนะซิกมายายซิกมายายซิกมาซิกมาซิกมายายเย้ มาสร้างเอฟเฟกต์บ้าง ซิกมายายซิกมาซิกมาซิกมายายโซเจซิกมาซิกมาเอเจเฟวอซิโฟโซวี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  โคตรมันนะท่านผู้ชม เอานะ ยังกดไลค์กด subscribe ด้วยเหรอปบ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  เป็นแค่นี้นะท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ พอดีว่าคลิปนี้ตั้งใจโคตร โคตรตั้งใจแบบ ฟิวตีเพชรซิ่ง กดไลค์กด subscribe ด้วยดูแบบผมด้วย ติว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 จบแล้วครับท่านผู้ชม